จงนิ่งในวันที่โลกวุ่นวายแล้วคุณจะได้เปรียบคนอื่นเสมอ ในวันที่โลกทั้งใบเต็มไปด้วยเสียงดัง ความเร่งรีบและความวุ่นวายไม่รู้จบ ใครหลายคนพยายามเร่งฝีเท้า ใช้เสียงดังกลบความเงียบ และเชื่อว่าการแสดงออกมากๆคือพลัง แต่ในความจริงของจิตวิทยาผู้ที่สามารถนิ่ง ท่ามกลางความโกลาหล ต่างหากคือผู้ที่ได้เปรียบในทุกสนามชีวิต กราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับฟังนะครับ วันนี้ The Rich Man 101 จะพาคุณมองเห็นพลังของความนิ่ง ในวันที่คนอื่นรีบคุณหยุด ในวันที่คนอื่นโต้เถียงคุณเงียบ และในวันที่คนอื่นสาดอารมณ์ คุณกลับยืนมั่นในความนิ่งนั้น แล้วโลกจะเห็นว่าคุณเหนือชั้นกว่าทุกคน ลองฟังและซึมซับให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า นิ่งไม่ใช่แพ้แต่นิ่งอย่างมีสติคือวิธีชนะที่ชัดเจนที่สุด ข้อ 1 จงนิ่งเพื่อฟังในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยได้ยิน ในสังคมที่ทุกคนอยากพูดอยากแสดงออกอยากให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของบทสนทนา คนที่นิ่งและฟังคือคนเดียวที่ได้ข้อมูลจริง เพราะเวลาคนพูดมากเขาจะเผลอเผยไพ่ในมือ จะพูดเลยความจริงเปิดเผยความคิดความรู้สึกและจุดอ่อนโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่ฟังอย่างนิ่งๆจะเห็นโครงสร้างความคิดของอีกฝ่าย รู้ว่าคนตรงหน้าเป็นคนแบบไหน ควรไว้ใจไหมหรือควรระวังอะไร ตัวอย่างเช่น คุณนั่งประชุมอยู่ในวงที่มีแต่คนชิงกันพูด มีแต่เสียงแข่งกันแสดงความคิด แต่คุณเลือกที่จะเงียบและฟัง คุณจะได้เห็นคนที่พูดขัดกันเอง คนที่แสดงความไม่มั่นใจ หรือคนที่แสดงความมั่นใจเกินจริง คุณจึงรู้ว่าใครคือนักวางแผน ใครคือคนกลวง ใครควรร่วมมือและใครควรหลีกเลี่ยง ผลลัพธ์ก็คือ ในขณะที่คนอื่นกำลังขายความคิดคุณกำลังเก็บข้อมูล ในขณะที่คนอื่นกำลังใช้พลังเสียง คุณกำลังวางเกมเงียบๆ และนั่นคือเหตุผลที่คุณจะได้เปรียบ เพราะคนที่รู้น้อยมักเสียงดัง แต่คนที่รู้อย่างลึกซึ้งมักพูดน้อย แล้วลงมือในจังหวะที่โลกไม่ทันตั้งตัว จงนิ่งเพื่อฟังในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน และคุณจะได้เปรียบโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ข้อ 2 นิ่งเพื่อมองเห็นเกมที่คนอื่นมองไม่ออก เมื่อผู้คนอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย โดยสัญชาตญาณพวกเขามักจะรีบตัดสินใจ รีบตอบโต้ รีบทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองรอด แต่คนที่รู้ทันเกมชีวิตจริงๆ จะไม่เร่งแต่จะนิ่งก่อนเพื่อมองให้เห็นทุกอย่างชัดขึ้น การนิ่งไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือนิ่งเพื่อเก็บข้อมูล นิ่งเพื่อวางตำแหน่งตัวเอง นิ่งเพื่อรอดจากกับดักที่คนอื่นเผลอเดินเข้าไปเอง ลองนึกภาพเวลาเกิดปัญหาในที่ทำงาน ทุกคนรีบหาคนผิด รีบชี้นิ้วรีบออกความเห็นโดยไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่คุณนิ่งฟังและสังเกต สักพักหนึ่งคุณจะมองเห็นเส้นทางปัญหาว่ามันเกิดจากอะไร ใครเป็นคนเริ่ม ใครปกปิดและใครกำลังปั่นกระแสให้ใครตกเป็นเป้า ในขณะที่คนอื่นเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความวุ่นวาย คุณกลับถอยออกมาเพื่อเป็นผู้เห็นภาพรวม คุณจึงกลายเป็นคนที่คนอื่นกลับมาถามหาในตอนสุดท้าย เพราะคุณเห็นเกมตั้งแต่ต้น เห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ และเลือกเดินเกมอย่างมีจังหวะไม่ใช่โดยอารมณ์ ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะไม่ต้องวิ่งวุ่นเหมือนคนอื่น แต่คุณจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่มีน้ำหนัก และทุกคำของคุณจะถูกฟังเพราะมาจากการสังเกต ไม่ใช่การปะทะ คุณได้เปรียบเพราะคุณไม่เข้าเกมทันที แต่คุณอ่านเกมจนขาดก่อนที่คนอื่นจะรู้ตัวว่าตัวเองกำลังถูกเล่น ในโลกที่ทุกคนรีบลงสนาม ผู้ที่หยุดนิ่งกลับเห็นทั้งกระดานก่อนจะเดินหมากแรก ข้อ 3 นิ่งเพื่อหยุดอารมณ์ก่อนจะเสียสิ่งใหญ่โดยใช่เหตุ หลายคนพังชีวิตเพราะคำพูดแค่ไม่กี่คำ หลายคนเสียโอกาสเพราะการตอบโต้อย่างฉุนเฉียว และหลายคนหมดความน่าเชื่อถือเพราะไม่รู้จักนิ่งก่อนพูด ในโลกที่เราถูกกระตุ้นให้ตอบสนองทันที จะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถหยุดตัวเองได้ทัน หยุดความโกรธหยุดคำพูดแรงๆ และหยุดการกระทำที่อาจทำให้ต้องเสียใจทีหลัง แต่ความนิ่งที่แท้จริง คือพลังในการควบคุมตัวเอง โดยเฉพาะในเวลาที่รู้สึกว่าถูกกดดันหรือโดนยั่วยุ ลองนึกภาพว่า คุณอยู่ในห้องประชุมแล้วมีคนกล่าวหาคุณต่อหน้าทุกคน มีคำพูดที่ไม่เป็นความจริงถูกโยนมาเพื่อทำลายภาพลักษณ์คุณ ในเวลานั้นถ้าคุณรีบลุกขึ้นโต้อย่างรุนแรง คุณจะดูใช้อารมณ์ทันที และทุกคำอธิบายของคุณจะหมดความน่าเชื่อถือลงในพริบตา แต่ถ้าคุณนิ่ง นิ่งจนทำให้อีกฝ่ายดูเหมือนกำลังเดือดอยู่คนเดียว แล้วคุณพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นพร้อมข้อมูลจริง คนทั้งห้องจะเห็นว่าคุณคือคนที่ควบคุมตัวเองได้ และค่อยๆหันมาฟังคุณ เพราะในความนิ่งนั้น คุณไม่ได้เงียบเพราะกลัว แต่คุณกำลังเลือกจังหวะที่จะชนะอย่างสง่างาม ผลลัพธ์ก็คือ คุณได้ทั้งภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ ได้ทั้งการควบคุมสถานการณ์ และยังทำให้อีกฝ่ายกลายเป็นคนใช้อารมณ์จนดูไม่น่าเชื่อถือเอง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ และคนที่นิ่งในวันที่ถูกท้าทาย คือคนที่คนอื่นจะยำเกรงในระยะยาว จงนิ่ง เพราะบางครั้งความเงียบคือเกราะที่ปกป้องอนาคตของคุณได้ดีกว่าคำพูดนับพัน ข้อ 4 นิ่งเพื่อรักษาพลังไม่ปล่อยให้คนอื่นมาควบคุมอารมณ์เราได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกระแทกทางอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากคนที่ไม่รู้จัก พฤติกรรมก้าวร้าวจากคนใกล้ตัว หรือแม้กระทั่งแรงกดดันจากสถานการณ์รอบข้าง มีสิ่งเดียวที่คุณสามารถควบคุมได้ และนั่นคือตัวคุณเอง คนที่ไม่รู้จักการนิ่ง จะยอมให้พลังของตัวเองตกอยู่ในมือของคนอื่น โดยไม่รู้ตัว ทันทีที่คุณโมโห ทันทีที่คุณฉุนเฉียว หรือรู้สึกว่าต้องรีบตอบโต้กลับไป คุณไม่ได้ควบคุมตัวเองอีกต่อไปแล้ว แต่คุณกำลังถูกควบคุม ด้วยพลังงานลบที่คนอื่นจงใจโยนใส่คุณ การนิ่งไม่ใช่แค่ไม่พูด แต่คือนิ่งอย่างมีสติ นิ่งเพื่อเก็บพลัง นิ่งเพื่อรักษาพื้นที่ในใจ ไม่ยอมให้ใครเข้ามาสั่นคลอนได้ง่ายๆ ยิ่งในสังคมออนไลน์ยุคนี้ ทุกคนสามารถพูดถึงคุณ ตัดสินคุณด่าคุณหรือแม้กระทั่งใส่ร้ายคุณ โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย หากคุณไปตอบโต้ทุกคำ ไล่ลบล้างทุกความเห็น พยายามอธิบายทุกมุม พลังของคุณจะหมดเร็วมาก จิตใจคุณจะเหนื่อยโดยไม่จำเป็น และที่สำคัญคุณจะเสียพลังไปให้กับคนที่ไม่ควรมีผลกับชีวิตคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ลองนึกภาพว่า คุณคือแก้วน้ำใสสะอาด และทุกคำพูดร้ายๆที่ถูกโยนใส่ คือน้ำสกปรก ถ้าคุณใจร้อนและพยายามเททิ้งทันที คุณอาจทำแก้วตกแตก แต่นิ่งก่อน คุณจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องรับมันเข้ามาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ ในทางกลับกัน เมื่อคุณนิ่ง คุณจะได้เปรียบอย่างเหลือเชื่อ คุณจะมองเห็นว่าใครพยายามปลุกอารมณ์คุณ ใครจงใจเล่นเกมอารมณ์เพื่อควบคุมคุณ และเมื่อคุณไม่ตอบสนอง พวกเขาจะรู้ทันทีว่า คุณไม่ใช่คนที่ถูกควบคุมง่ายๆอีกต่อไป ผลลัพธ์ที่ได้คือ คุณจะมีพลังมากขึ้นในทุกๆวัน จิตใจของคุณจะสงบนิ่ง มีพลังมากพอสำหรับสิ่งที่สำคัญกว่า คุณจะค่อยๆแยกแยะได้ว่า อะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเสียงรบกวน อะไรควรตอบและอะไรควรปล่อยผ่าน และคุณจะรู้ว่า คนที่ไม่เสียพลังให้กับเรื่องไร้สาระ คือคนที่มีพลังเหลือพอสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ จงนิ่งเพื่อปกป้องพลังของคุณเอง เพราะเมื่อคุณหยุดตอบสนองให้กับทุกอย่าง คุณจะเริ่มเลือกได้ว่าชีวิตนี้ควรตอบสนองแค่กับสิ่งที่มีคุณค่าเท่านั้น ก่อนที่เราจะไปต่อกันในข้อที่ 5 ขออนุญาตพูดคุยกับคุณผู้ฟังแบบอบอุ่นใจเล็กน้อยนะครับ ฝากถึงคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ ขอบคุณจากใจจริงที่ยังอยู่กับเนื้อหานี้ และให้ความสนใจกับการเรียนรู้พลังของความนิ่ง คุณคือหนึ่งในคนพิเศษ ที่ไม่ปล่อยให้โลกภายนอกดึงใจให้วุ่นวายตาม คุณคือคนที่เริ่มมองเห็นว่า การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร แต่ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน และผมอยากบอกคุณว่า ทุกครั้งที่คุณนิ่งได้ คุณไม่ได้แพ้แต่คุณกำลังเติบโตขึ้นอย่างมีชั้นเชิง เพราะในวันที่คนส่วนใหญ่รีบพูดรีบโต้รีบตัดสิน แต่คุณเลือกนิ่ง นั่นแหละครับ คือวันที่คุณได้เปรียบเขาไปอีกก้าวหนึ่งแล้ว ขอบคุณที่คุณยังฟังมาถึงตรงนี้ และเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปต่อกันเลยครับ กับข้อ 5 นิ่งเพื่อฟังให้ลึกกว่าคำพูดแล้วคุณจะเข้าใจคนได้มากกว่าที่พวกเขาตั้งใจให้รู้ คนส่วนใหญ่คิดว่า การเป็นนักสื่อสารที่ดี ต้องพูดเก่งพูดชัดและพูดน่าฟัง แต่ความจริงแล้ว คนที่ฟังเก่ง ต่างหาก คือผู้ที่ได้เปรียบในทุกสนาม โดยเฉพาะในวันที่โลกวุ่นวาย ผู้คนเต็มไปด้วยความรีบร้อนความเครียดและความไม่มั่นใจ แต่ละคำพูดที่เปล่งออกมาจึงไม่ใช่เพียงข้อความ แต่มักเป็นสัญญาณบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น และถ้าคุณสามารถนิ่งฟังได้อย่างแท้จริง คุณจะเริ่มได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่ได้พูด คุณจะเริ่มจับได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกความกังวล และแม้กระทั่งเจตนาแฝงที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ตัวอย่างเช่น ในที่ประชุมที่ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานกำลังเห็นด้วยกับคุณ แต่หากคุณนิ่งพอ คุณจะสังเกตเห็นรอยยิ้มบางๆที่ไม่จริงใจ น้ำเสียงที่แข็งเกินไป หรือคำพูดที่ดูสละสลวยแต่ฟังแล้วเย็นชา ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญที่คนเราจะรับรู้ได้ ก็ต่อเมื่อนิ่งพอที่จะฟังให้ลึกไม่ใช่แค่ได้ยิน อีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณกำลังฟังคนรักระบายความเครียด บางคนอาจเถียงกลับหรือรีบแนะนำ แต่ถ้าคุณนิ่งฟังโดยไม่ขัด ฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่รอจังหวะพูด คุณจะเข้าใจสิ่งที่อยู่ในใจเขามากกว่าที่เขาพูดออกมาเสียอีก นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หู ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะกลายเป็นคนที่เข้าใจคน เป็นที่ปรึกษาที่คนไว้วางใจ เป็นผู้นำที่มีอิทธิพล และเป็นคนรักที่ใครก็รู้สึกอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ เพราะบางครั้งคำพูดก็เป็นเพียงหน้ากาก แต่ถ้าคุณนิ่งพอคุณจะเห็นถึงจิตใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมัน วิ่งตามสถานการณ์ พอมีปัญหามากระแทกก็เปลี่ยนแผนทันที พอมีคนพูดแรงใส่ก็เผลอเถียงกลับ พอเจอแรงกดดันก็ยอมลดมาตรฐานของตัวเองลงแบบไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ไม่นิ่ง คุณอาจวางแผนในแต่ละวันไว้ดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มีความนิ่ง เพียงแค่คำพูดจากคนที่ดูถูก หรือเจออุปสรรคเล็กน้อย คุณก็อาจจะถลำไปกับอารมณ์ และทิ้งเป้าหมาย และหลุดจากเกมที่คุณตั้งใจจะเดินไว้ตั้งแต่ต้น ความนิ่งจึงเปรียบเสมือนเข็มทิศของคนฉลาด ที่ต่อให้มีพายุขนาดไหนก็ยังมองเห็นทิศที่ต้องไป ไม่ปล่อยให้ใครมาบิดทิศให้หลงทาง ลองนึกภาพนักลงทุนในวันที่ตลาดหุ้นตกหนัก นักลงทุนที่ไม่มีความนิ่ง จะรีบเทขายหุ้นโดยไม่คิด เพราะตกใจกลัว หรือถูกปลุกปั่นด้วยข่าว ในขณะที่นักลงทุนที่นิ่งพอ จะไม่ตอบสนองแบบตื่นตระหนก แต่จะค่อยๆกลับมาดูข้อมูล วิเคราะห์ตามแผนที่วางไว้ และตัดสินใจอย่างมีสติ ซึ่งคนกลุ่มหลังนี่แหละครับที่สุดท้ายได้กำไรมากกว่าเสมอ ในชีวิตจริงก็เช่นกัน คนที่นิ่งในวันที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย คือคนที่รักษาทิศทางของตัวเองไว้ได้ ต่อให้คนรอบตัวทำเสียงดังแค่ไหน ต่อให้โลกจะวอกแวกเท่าไหร่ เขาจะยังคงเดินตามแผนเดิม ไม่หลุดไม่เป๋ไม่เถนถลายตามคนอื่น และนั่นคือความได้เปรียบ เพราะคนที่ควบคุมตัวเองได้ มักเป็นคนเดียวกันกับที่ควบคุมเกมชีวิตได้ทั้งหมด คนที่แพ้ส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะไม่มีแผน แต่แพ้เพราะหลุดจากแผนที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วไปเดินตามเสียงคนอื่นที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะไปไหน ดังนั้นถ้าวันนี้โลกกำลังเสียงดัง ข้อมูลเยอะคนพูดเยอะอารมณ์วุ่นวาย ให้คุณหลับตาลงเบาๆ กลับมาอยู่กับแผนของตัวเอง และถามใจดูว่าสิ่งที่กำลังจะทำเป็นไปตามทางของเราจริงๆ หรือแค่ตอบสนองโลกชั่ววูบ ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ทางของเรา ก็แค่นิ่งไว้แล้วกลับมาเดินในทางของคุณ ข้อ 7 นิ่งเพื่อไม่เผยไพ่ในใจคนที่นิ่งได้คือคนที่ไม่ถูกอ่านง่าย และมีอำนาจเหนือสถานการณ์ ในทุกความสัมพันธ์ ทุกการเจรจา ทุกความขัดแย้ง มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้บางคนได้เปรียบเสมอ ไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่คำพูดคม แต่คือความนิ่ง เพราะความนิ่งคือการไม่เผยไพ่ในใจให้คนอื่นอ่านได้ง่าย มันคือการเก็บอารมณ์เก็บความคิดและรักษาสีหน้า แม้ภายในจะกำลังวุ่นวายสักแค่ไหนก็ตาม ในขณะที่คนส่วนใหญ่เมื่อโกรธก็แสดงออก เมื่อกลัวก็เผยพิรุธ เมื่อไม่มั่นใจก็พูดมากเพื่อกลบเกลื่อน คุณกลับเลือกที่จะนิ่ง แล้วอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่อ่านยาก และนั่นทำให้คุณคาดเดายาก และเมื่อใครคาดเดาคุณไม่ได้ พวกเขาจะไม่กล้าเล่นแรงใส่คุณง่ายๆ เพราะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ และจะตอบโต้ยังไง นี่แหละคืออำนาจของคนที่นิ่งเป็น ลองนึกถึงการเล่นหมากรุก คู่ต่อสู้ที่ขยับมืออย่างรวดเร็วใบหน้ากระวนกระวาย เราสามารถเดาแผนเขาได้ง่าย และใช้จังหวะความรีบร้อนของเขาเพื่อโต้กลับ แต่ถ้าอีกฝ่ายนั่งนิ่ง มองเกมอย่างเงียบๆ ไม่มีสีหน้า ไม่มีเสียงถอนหายใจ ไม่พูดอะไรเลย คุณจะเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง แทน และเริ่มกังวลว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ คุณจะลังเล และการลังเลคือช่องโหว่ของเกม ในชีวิตจริงก็เช่นกัน ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงาน ในครอบครัว หรือในกลุ่มสังคม หากคุณควบคุมตัวเองได้ดีพอจนไม่มีใครอ่านคุณได้ง่าย คุณจะเริ่มมีพลังเงียบที่ทำให้คนเกรงใจ ไม่กล้าก้าวล้ำ และรู้สึกว่าคุณคือคนที่ไม่ธรรมดา แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่คุณเสียเปรียบ แต่ถ้าคุณนิ่งไว้ ไม่โวยวายไม่ร้องขอไม่แสดงความอ่อนแอ คุณจะยังดูทรงพลังในสายตาคนอื่นเสมอ นิ่งให้เขาเดา เพราะคนที่ถูกเดาได้ง่ายมักถูกเล่นง่าย แต่คนที่เดายากมักเป็นคนที่ควบคุมเกมเงียบๆอย่างเหนือชั้น ผลลัพธ์คือ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่สุดในห้อง ไม่ต้องพูดเก่งหรือกล้าชน แต่ความนิ่งของคุณ จะเป็นสนามพลังที่ทำให้คนอื่นไม่กล้าเล่นกับคุณเหมือนที่เขาเล่นกับคนอื่น คุณจะกลายเป็นคนที่ทุกคนเงียบตามโดยไม่รู้ตัว และนั่นคือชัยชนะที่ไม่ได้เกิดจากคำพูด แต่เกิดจากพลังของการนิ่งอย่างมีศิลปะ ข้อ 8 นิ่งเพื่อเก็บพลังไม่ปล่อยให้สิ่งเร้าภายนอกดูดพลังเราไปโดยเปล่าประโยชน์ คนจำนวนมากรู้สึกเหนื่อย โดยไม่รู้ว่าตัวเองเหนื่อยกับอะไร รู้สึกหมดไฟทั้งที่ไม่ได้ใช้แรงกายมากมาย และรู้สึกอ่อนล้าทั้งที่ชีวิตก็ไม่ได้มีภาระหนักขนาดนั้น รู้ไหมครับว่า บางทีคุณไม่ได้เหนื่อยจากงาน ไม่ได้เหนื่อยจากคน แต่คุณเหนื่อยเพราะคุณปล่อยให้สิ่งรอบตัวดูดพลังของคุณไปตลอดทั้งวันโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูให้ดี แค่เช้าเปิดมือถือมาเจอข่าวลบ เลื่อนดูโซเชียลแล้วเจอคนอวดความสำเร็จ เจอคำพูดจิกกัดจากคนใกล้ตัว เถียงกับคนที่ไม่เข้าใจ ถูกบีบให้ต้องแสดงออกเพื่อปกป้องตัวเอง ทั้งหมดนี้ใช้พลังใจอย่างมหาศาล และคุณให้พลังพวกนั้นออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ทั้งที่คุณเองยังไม่ได้เติมพลังเข้ามาสักนิด แต่คนที่นิ่ง คือคนที่เลือกไม่ตอบสนองกับทุกสิ่งที่มากระทบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ทุกเรื่องมีค่าพอจะเอาพลังเราไป เขาเลือกเก็บพลังไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช้กับการเถียงที่ไร้ประโยชน์ ไม่เสียเวลากับดราม่าที่ไม่ใช่ของเขา ไม่หมดแรงกับการพยายามทำให้คนทั้งโลกเข้าใจ และนี่แหละคือคนฉลาดพลังงาน ที่รู้ว่าพลังใจคือทรัพยากรที่มีจำกัด ใช้ไปมั่วๆหมดก่อนจบวัน ใช้ไปกับเรื่องที่ไม่คุ้มใจก็แห้งไม่มีแรงเหลือทำสิ่งสำคัญ ลองนึกภาพคนหนึ่งที่ตื่นเช้ามาพร้อมพลังเต็มร้อย แต่แค่เดินทางมาก็อารมณ์เสียกับการจราจร เจอข่าวลบก็เครียดเข้าออฟฟิศก็บ่นเจอหัวหน้าก็กังวลเจอเพื่อนร่วมงานก็หงุดหงิด เขาใช้พลังไปกับการตอบสนองทุกอย่างตลอดเวลา แต่ในอีกทางหนึ่ง ถ้าคุณเลือกนิ่ง เลือกเงียบเพื่อประเมินสถานการณ์ เลือกเฉยเพื่อรักษาสมดุลภายใน เลือกไม่พูด เพราะรู้ว่าสิ่งที่พูดออกไปอาจเปลืองแรงเปล่า คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า พลังในตัวคุณยังอยู่ครบ พร้อมใช้กับสิ่งที่มีค่า กับเป้าหมายใหญ่ กับความฝันที่รอคุณอยู่ปลายทาง คนแพ้มักเสียพลังไปกับทุกเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่คนชนะมักสงบไว้และปล่อยพลังเฉพาะตอนที่จำเป็นจริงๆ ดังนั้นอย่าปล่อยให้โลกที่วุ่นวาย มายืมพลังจากคุณฟรีๆ โดยไม่มีวันคืน จงนิ่ง จงเก็บพลังไว้และใช้มันในวันที่คุณต้องการชนะจริงๆ เท่านั้น เมื่อคุณเริ่มรักษาพลังในตัวเอง คุณจะรู้ว่าความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นการปกป้องพลังชีวิตให้สมบูรณ์ เพื่อพร้อมใช้ในวันที่สำคัญจริงๆ พร้อมไปต่อข้อสุดท้ายกันหรือยังครับ เพราะข้อสุดท้ายคือบทสรุปของพลังเงียบที่แท้จริง และตอนนี้ เรากำลังจะไปสู่ข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจขั้นลึกของพลังแห่งความนิ่ง ขอให้คุณตั้งใจฟัง เพราะนี่คือหัวใจของทั้งหมดที่เราพูดมา ข้อ 9 นิ่งเพื่อฟังเสียงภายในตัวเองท่ามกลางเสียงดังของโลกภายนอก ในโลกทุกวันนี้เสียงรอบตัวเราดังขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเสียงของคนอื่นที่บอกว่าเราควรเป็นอะไร ควรมีเท่าไหร่ควรไปทางไหน และควรใช้ชีวิตแบบใคร เราเลื่อนไปเห็นชีวิตคนอื่นในโซเชียล เราได้ยินคำแนะนำจากคนมากมาย บางเสียงอาจหวังดี บางเสียงอาจบั่นทอน แต่ไม่ว่าจะเสียงไหน มันก็ดังพอจะกลบเสียงของเราเองจนเกือบหมด และนี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องนิ่ง นิ่งเพื่อถอยกลับมานั่งกับตัวเอง นิ่งเพื่อฟังว่าเราต้องการอะไรจริงๆ ไม่ใช่แค่ตามโลก ไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่เพื่อถามใจว่าอะไรคือความหมายของชีวิตเราจริงๆ เสียงภายนอกอาจดังกว่าทุกครั้ง แต่เสียงภายในคือเสียงที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือเสียงของแก่นแท้ความเป็นเรา มันคือเสียงที่บอกว่า เรากำลังใช้ชีวิตแบบที่เราภูมิใจหรือเปล่า เรากำลังเหนื่อยเพราะตามใคร หรือกำลังสงบเพราะเข้าใจตัวเอง และคุณจะไม่มีวันได้ยินเสียงนั้น ถ้าคุณไม่ยอมนิ่ง คนที่นิ่งได้ในวันที่โลกเร่ง คือคนที่ไม่วิ่งไปตามกระแสอย่างไร้ทิศทาง แต่คือคนที่หยุดฟังเสียงในใจ แล้วเลือกวิ่งไปในทางที่ตรงกับตัวตนที่สุด ผลลัพธ์คือ เขาจะมีชีวิตที่มั่นคงจากภายใน ไม่ไขว้เขวตามคำพูด ไม่เหนื่อยกับการเปรียบเทียบ และไม่หลงกับความสำเร็จปลอมๆที่ใครเขานิยามไว้ เพราะสุดท้ายเราไม่ได้อยู่เพื่อเป็นคนที่ใครชื่นชม แต่อยู่เพื่อเป็นคนที่เรายืนมองในกระจกแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ ดังนั้นหากชีวิตคุณยังวุ่นวายยังสับสน ยังรู้สึกว่ากำลังตามหาอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งวิ่งต่อแค่หยุด แล้วนิ่ง เพราะคำตอบทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่มันอยู่ในใจคุณมาตลอด แค่คุณยังไม่ได้ยินมันเท่านั้นเอง สรุปเนื้อหาทั้ง 9 ข้อ 1. นิ่งไม่ใช่อ่อนแอแต่คือการคุมเกม โดยไม่ต้องออกแรง คุณไม่ได้แพ้เพียงเพราะคุณไม่โต้ตอบ แต่คุณกำลังดึงเกมให้กลับมาอยู่ในมืออย่างเงียบๆ 2. นิ่งเพื่อสะท้อนภาพคนที่ไม่สั่นไหว และเป็นที่พึ่งได้ในสายตาคนอื่น ใครที่นิ่งได้ในพายุจะถูกมองว่าเป็นหลักให้คนอื่นพิงได้ 3. นิ่งเพื่อไม่หลงกลคำพูดยั่วยุและรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง อย่าให้คำพูดคนอื่นมาดึงคุณลงไปในเกมของเขา 4. นิ่งเพื่อสร้างระยะห่างให้คนกล้าเกรงไม่กล้าข้ามเส้น ความนิ่งสร้างพลังเงียบที่ทำให้คนเคารพโดยไม่ต้องขู่ 5. นิ่งเพื่อสังเกตเห็นเกมก่อนพูดเห็นคนก่อนตัดสินใจ คนที่รีบพูดมักพลาดคนที่นิ่งมักเห็นก่อน 6. นิ่งเพื่อไม่ถูกดึงลงไปในความร้อนแรงของอารมณ์หมู่ อย่าให้สังคมลากคุณไปในกระแสอยู่นิ่งให้เห็นภาพชัด 7. นิ่งเพื่อไม่เผยไพ่ในใจ และให้คนอื่นกลัวการเดาคุณผิด ยิ่งคุณพูดน้อยคนยิ่งคาดเดาคุณยากและยิ่งเกรงใจ 8. นิ่งเพื่อเก็บพลังไม่เสียแรงกับเรื่องไร้สาระ เลือกใช้พลังเฉพาะกับสิ่งที่คุ้มค่าแล้วคุณจะไม่เหนื่อยเปล่า 9. นิ่งเพื่อฟังเสียงภายในตัวเอง และกลับมามีทิศทางของชีวิตที่แท้จริง หยุดฟังใจตัวเองก่อนจะเดินทางต่อแล้วคุณจะไม่หลงทาง หากบทความนี้สัมผัสใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย ฝากกดติดตามช่อง The Rich Man 101 เพื่อรับฟังพลังชีวิตดีๆแบบนี้ต่อไป จงนิ่ง ในวันที่โลกวุ่นวาย เพราะความสงบจากภายใน คือพลังลับที่คนธรรมดามักมองข้าม แต่มันเป็นอาวุธลับของคนชนะเสมอ คุณพร้อมจะใช้มันหรือยังครับ